ครับ ครับสวัสดีครับเช้านี้ก็อยู่กับน้องน้ำว้าครับ นี่ ก็ ทั้งหัดกินทั้งเล่นครับ ก็ น้องช้างก็เริ่ม ใช้ขาใช้เท้าแล้วครับ จะ ช่วงแรกงวงจะ ช่วงนี้งวงยังจับอะไรดึงดึงไม่ขาดเนาะดึงต้นสดรถไม่ขาด ก็ต้องใช้ ขาเขี่ยเขี่ยให้ขาดก่อนครับ ถึงจะจับได้ งวงงวงเข้าไป แตะนมอยู่เรื่อย สงสัยไปเช็คโรงงานผลิตเต็มยังหรือเปล่า ไปเช็ค ไปเช็คโรงงานน้ำนมเราเต็มหรือเปล่าไปเขี่ยเขี่ยเลย น้องก็เริ่ม ตาก็เริ่มดำแล้ว ขอบตาเริ่มดำแล้วเริ่ม คือแบบมองเห็นได้เต็มที่แล้วครับเพราะว่าได้สิบ สิบสามวันครับ สะดือน้องก็เริ่มแห้งครับ คือ สะดือก็ ถ้าอย่างนานสุดก็หนึ่งเดือนครับอย่างนานสุดถ้าถ้าแผลไม่อักเสบก็ประมาณยี่สิบวันหายครับ ถ้า ถ้าแผลอักเสบก็จะนานหน่อยครับ น้อง จะใช้ เท้าเขี่ยอย่างนี้ครับขาเขี่ยแบบนี้นะครับ ให้แตกออก ไหนมาให้กอดหน่อยสิ อันนี้เร็ว อันนี้ นี่ครับ มาให้กอดแล้วครับนี่ครับ เรียกได้ครับเรียกได้ตอนนี้ครับมาให้กอดแล้ว กอดกอด <laughs> ครับ ตอนนี้รู้รู้เสียงนะครับรู้จากเสียง นี่ครับ คือ ถ้าเขามาเล่นทุกวัน น้องจะรู้เสียงเราเรียงเสียงควานครับผม แค่นี้แค่สิบวันนะครับ สิบ สิบเอ็ดวันครับ ก็จะเรียกมาได้แล้วครับนี่ครับนี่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  <laughs> ครับเดี๋ยว จะพาข้ามไปดู น้องพลายอีกฝั่งหนึ่งครับที่ ที่คลอดพร้อมกันวันเดียวกันครับ พาข้ามไปดู นี่ก็เป็น น้องนพเก้าครับ นี่เรียกมาได้ไหม นี่เร็ว นี่มาแล้วครับ นี่เขาโตแล้วเขา เรียกง่ายครับนี่ เป็น เป็นช้างพลายครับผม เป็นช้างพลาย ชื่อนพเก้าครับ แล้วก็ไป ที่ เจ้าพลายตัวเล็กครับ ข้ามคอกเลยครับ ไปดูพลายตัวเล็ก ก็พัฒนาการดีขึ้นครับ คือ ดูครับ งวงเขาแข็งครับแต่ยังกินไม่เป็นครับเริ่มจับ จับหญ้าได้แล้วครับ นี่ครับ เนี่ย เขาก็จะหัดเล่นหัดกินแบบนี้นี่เนี่ยเขาเขาจะเอาปากก้มอย่างนี้แหละครับ ถ้าง่วงเขายังจับไม่ได้หรือนอนแบบนี้ครับ นอนคาบเอาครับ ถ้าอยากกินน้ำก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับเขาจะเอาหัว ก้มลงกินครับเพราะง่วงเขายัง ดูดน้ำไม่ได้หรืองวงเขาจับหญ้ายังไม่ได้ครับแต่นี่คือ ฝึกครับ หรือหัดกินเองครับ นี่แหละครับ เขาจะ ทำแบบนี้ครับ ข้ามข้อครับข้ามข้อก่อน นี่ครับ ใช้เท้าเขี่ยแบบนี้ครับ นี่ นี่ครับน่าเห็นไหม เอาขา เอาขาหนีบช่วย ช่วยงวงครับเอาขาหนีบยกขึ้นครับ นี่ ก็จะเข้าปากได้แต่กินยังไม่ได้นะครับยังไม่มีฟันครับ นี่ นี่ หวงอาณาเขตด้วยครับ ครับขอท่านหนึ่งไลค์ครับผม เป็นกำลังใจให้ควานได้ทำคลิปครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ กดติดตามด้วยครับผมอย่าลืมกดติดตาม ให้ช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลครับ ที่ช่องพลายพรชัยน้องน้ำตาลมี สาระมากมายครับมี ลูกช้างให้ได้ชมมากมายครับ นี่ครับ ประมาณสัก สามสี่เดือน สี่เดือนฟันก็อาจจะ เต็มปากครับ สี่เดือนห้าเดือนประมาณนี้ครับ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว นี่ครับทาบวกด้วยครับ นี่นี่นี่ ดีนะไม่ชนบางบางเชือกเขาจะชนงวงแม่เขาใส่เราเลยนะครับ คือเป็นการท้าทายครับ สนุกเลยครับพลายของเรา อย่าลืมครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครับผม ครับผม ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจเข้ามาติดตามมา กดไลค์ครับผม มาให้คำแนะนำมาให้คำอวยพร สำหรับน้องช้างช่องของเราด้วยครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ